บ่ายสองสามสิบเจ็ดครับก็แวะมา นี่ ของวันที่สาม เมษายนสองห้าหกแปด ซิตี้ปลา บ่ายสองสี่สองก็แวะมาหาเพื่อน ธุระแป๊บนึง ป้อมป้อม แล้วเก็บกล้องดิจิตอลได้ อยู่ตลาด ทำไงดี
แจ้งตำรวจดิ แจ้งอุบลบ้านเฮาก็ได้
ฮะ แวะซื้อ ไก่ สาธุสาธุ ผ่านวัด ผ่านบริเวณ อันนี้ก็สำคัญอยู่มั้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดแล้ว ซื้อของ สิเถอะนะครับมาดูแมวกัน ไปเป็นไง รถ กินข้าวเนี่ย